สวัสดีค่ะ พบกับบทสัมภาษณ์ของเก่งน้ำปิงที่มีแต่ความน่ารัก หวาน ฟิน แบบดูไปเขินไปกันเลยทีเดียว สัมภาษณ์ยังไงให้รู้ว่าเป็นแฟนกัน คนให้สัมภาษณ์ยังเขิน คนดูก็ฟินไปในความน่ารักของทั้งคู่ รู้ใจกันขนาดไหนนั้น ดูจากบทสัมภาษณ์แล้วต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียว มาชมความน่ารักของทั้งคู่กันเลยค่ะ
แต่นอกจากกระแสแล้วอ่ะความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็นยังไงกันแล้วบ้างมัน
ครับ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบสบายใจแหละผมผมรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันยิ่งทำงานด้วยกันเยอะ มันยิ่งเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่คนอื่นอ่ะอาจจะไม่เห็น
เรารู้ว่าพวกเราเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยต่อให้คนอื่นจะมาดูถูกความสัมพันธ์ของเราร้อยแปดพันเก้าอะไรเราเราไม่ได้สนใจ
ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนเข้าใจกับความความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นแบบไหน
มันก็มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักดีครับ มันอาจจะอธิบายยาก มันอาจจะอธิบายยากแต่ว่ามันก็กำลังกำลังสว่างสดใสขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เราเริ่มเข้าใจกันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
เอ อ
แชร์ได้ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของกันและกันเรื่อยๆอะไร
ครับ
ยังไงมุมน่ารักอันที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนได้เห็นว่าคือพี่เก่งมีมุมนี้ด้วยนะคืออะไร
ปกติเขาอยู่ข้างนอกเขาเป็นเคร่งขรึมไงฮะแต่ว่าบางทีเขาอยู่กับเราเขาก็มีมุมแบบอ่อนๆบ้างอะไรบ้างแบบเวลาที่เราถ่ายคลิปอะ
เอ อ
ก็นี่จะเป็น safe zone จริงๆนะเพราะว่าไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรดีหรือไม่ดีกับจริงๆอะเขาคือ safe zone แล้วจริงๆเพราะในวันที่เราเศร้าเสียใจที่สุดก็มีเขาที่แบบทักมาหาโทรมาคุยอะไรเงี้ย
อืม
มันมันเลยมันเลยมันเลยอยู่ในจุดที่เออเขาเป็นอีกหนึ่งมุมสบายใจของเราไปแล้วที่เราก็แบบดีใจที่มีจุดนี้
อืม อืม
ครับ
ผมนิยามไม่ได้อะหมายถึงว่ามันแบบไม่สามารถแบบจัดประเภทได้ว่าเอ้ยน้องแบบอยู่ในใน part ไหนชีวิตเราเพราะเราเจอกันแทบจะทุกวันเราแชร์กันแบบแทบจะทุกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นอะไรที่แบบเราคุยกันว่าเฮ้ยเราจะมีงานเมื่อไหร่นะเราจะอย่างนั้นอย่างนี้เราเราต้องแบบ active ตัวเองไงจนวันที่แบบเฮ้ยวันนี้เราเราเริ่มแบบเริ่มเติบโตขึ้นเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันมันนิยามไม่ได้เลยครับ
ก็ดูหนูนะถ้าตัวจริง
เขากล้าดุอยู่บางทีเขาก็ดุบ้างแบบลืมตัวอะไรเงี้ยดุไหมล่ะ
ไม่ดูไม่ดูยังไม่ดูเลย
อยู่ไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
ยังไง
ดูมาก็โดนงอน
กลัวเขาทิ้งกับกลัวเขาไม่รัก
กลัวเขาทิ้ง
เราไม่กลัวเขาไม่รักเลยเหรอมั่นใจมากเลยพี่เก่ง
เขารักอยู่แล้ว
ไม่กล้
คนที่หนึ่งในใจเขาเหรอ
ต้องให้ผมพูดอะไรอีกอะ
โอ้โห
ว่าวันนั้นความมั่นใจว่าเราเขาไม่ทิ้งเรา
ไม่งั้นคงไม่ได้ best partner
จะดีแค่ไหนถ้าได้ลอง
เข้ารูปพี่ติดตัวไว้
เอาแปะใส่โพลารอยด์ไว้ข้างหลังโทรศัพท์ได้ไหมครับ
อันนี้ก็กันได้
กันอะไรครับ
กันกันคนอื่น
อ๋อ
มอบให้เข็มจีราหรือว่าเก่งมอบให้น้ำปิงนะ เอาแบบไหนดีอะเมื่อกี้ในในในหัวคิด
เอาเอาแบบเก่งมอบให้น้ำปิงครับ
เอ้ย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม นอนหลับได้ไหมนอนตากฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหม ให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน ถอดชุดเพื่อรุงพลังนั้นไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหม ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
คนสอบถามเพราะว่าตอนนี้เราเรียกแทนกันว่าเธอหรือว่ามึงค่ะ อยากรู้
อะไรนะฮะ ต้องรอต้องรอติดตามครับแต่ชีวิตจริงไม่มีแน่นอนครับ
เรียกว่าอะไร
ฮะ
อย่าพูดนะ อย่าพูดนะ
เดี๋ยวต้องเริ่มซื้อ ลอตเตอรี่ก่อน ได้ดิ
ตรงไหนนะเรา
เป็นหนุ่มไม่แดงไงเป็นหนุ่มไม่แดงไง ส่วนเก่งน้ำปิง ดูแลกันตลอดเวลาคือเป็นคนที่แบบอ่อนโยนมากอ่ะเธอนึกออกปะโอเคไหม หนูโอเคไหมอืมไปเก่ง หนูโอเคไหมหนูไหวไหมหนูโอเคไหมอืม ทั้งวัน อ่อนโยนเหลือเกินเพราะคุณเพราะคุณ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีด
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป
ำโดนห้ามเหรอคะ
ก็ไม่
ใครห้ามอะไรไม่ให้
ก็ไม่เชิงว่าห้ามฮะก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอะ
ก็เกรงใจ ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน
ไม่ได้จะพูดมา
เข็มจีราต้องรอดถามไวตอบไวนะคะเดี๋ยวให้น้ำปิงเริ่มก่อนนะคะ
ได้ครับ
อยู่โสดหรือมีความรักคะ
เอ่อ มีความรักครับ
พี่เก่งคะพรหมลิขิตหรือเก่งลิขิตคะ
เก่งลิขิตฮะ
น้ำปิงคะอุบลราชธานีหรือว่ากาญจนบุรีคะ
นาทีนี้ก็ต้องอุบลราชธานีแล้วครับ
พี่เก่งคะถ้าเจอคนที่ชอบจะจีบเขาหรือรอให้เขาจีบคะ
ครับ จะจีบเขาครับ
น้ำปิงคะเป็นฝ่ายไหนก่อนคะดูแลเขามากกว่าหรือเขาดูแลเรามากกว่า
ดูแลเขามากกว่าครับ
พี่เก่งคะพ่อครูหรือพ่อบ้านคะ
พ่อครูครับ
น้ำปิงคะชอบเซอร์ไพรส์เขาหรือชอบให้เขาเซอร์ไพรส์คะ
ชอบเซอร์ไพรส์เขาครับ ชอบแกล้ง
พี่เก่งคะชอบโทรหาหรือชอบไลน์หาคะ
ชอบไลน์หาครับ
น้ำปิงคะหม้อหรือถ้วยคะ
เอ่มถ้วยแล้วกันครับ <laughs> ไม่อยากอยู่หม้ออ่ะ
พี่เก่งคะ
ครับ
ชอบกอดหรือจับมือคะ
ชอบกอดครับ
น้ำปิงคะชอบบอกรักหรือบอกฝันดีคะ
บอกฝันดีครับ
พี่เก่งคะสายสิญจน์หรือตะกรุดคะ
ตะกรุดครับ
น้ำปิงคะชอบงอนหรือชอบง้อคะ
ชอบงอนครับ
พี่เก่งคะชอบง้อหรือชอบงอนคะ
ชอบงอนครับ
ไม่ได้ดีกันแล้ว
น้ำปิงคะรอดหรือไม่รอดคะ
รอดครับ
ฝาก
รอดไหม
ซีรีส์หน่อยค่ะ
รอด
ฝากซีรีส์หน่อยครับพ่อครู
ได้ครับ ขอฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ออนทุกวันเสาร์นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
และดูย้อนหลังนะครับ ได้ทาง iQIYI แบบ Uncut Version ที่เดียวเท่านั้นที่ iQIYI นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ